ใครเคยมีปัญหาแบบนี้กันบ้างคะว่าเวลาเราจะติดเครื่องกรองน้ำเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้ติด หรือถ้ามีพื้นที่ให้ติด ก็วางโชว์ไม่ได้ รูปลักษณ์ไม่สวยงาม บางครั้งก็ต้องเดินไฟ เดินท่อน้ำทิ้งอีก ยุ่งยากไปหมด สวัสดีค่ะ อยู่กับโบ Bover ทำเองได้ไม่เวอร์ในช่วงโบรีวิว ซึ่งในวันนี้นะคะ โบจะมารีวิวเครื่องกรองน้ำระบบ ยู เอฟ จาก Philips Water สำหรับใครที่ติดตามช่องโบอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าโบเนี่ยเพิ่งรีวิวเครื่องกรองน้ำติดหัวก๊อกไป แล้วทำไมถึงมารีวิวตัวใหม่อีกแล้ว เรื่องของเรื่องนะคะ บ้านพี่ชายโบที่อยู่ในเขตประปาดื่มได้เนี่ย เขาเปิดร้านอาหารร้านเล็กๆด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็เน้นเรื่องคุณภาพน้ำนะคะ ที่จะต้องเอาไปเสิร์ฟลูกค้าหรือว่าเตรียมแล้วก็ปรุงอาหาร และปัญหาก็อยู่ตรงที่ว่าไม่มีพื้นที่ในการติดตั้ง ถ้าจะติดตั้งก็วางโชว์ไม่ได้ เพราะเครื่องกรองน้ำส่วนใหญ่เนี่ยรูปลักษณ์ไม่สวยงามนะคะ แล้วไหนจะต้องเดินไฟเดินท่อทิ้งน้ำอีก โอ้โห ยุ่งยากไปหมด จนโบมาเจอเครื่องกรองน้ำจาก Philips Water รุ่น AUT หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในกล่องเนี่ยให้อะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยรุ่นนี้เขาแถมหัวก๊อกมาให้ด้วย และจากข้อมูลผู้ผลิตนะคะ หัวก๊อกตัวนี้เป็นหัวก๊อกแบบไร้สารตะกั่ว ส่วนตัวอุปกรณ์อื่นๆนะเขาก็ให้มาแบบครบครัน แม้กระทั่งเทปพันท่อเขาก็ยังให้มาด้วย เรียกได้ว่าเราเนี่ยแทบไม่ต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมแล้ว ทุกคนตอนแกะออกมาแอบตกใจเหมือนกันนะว่าขนาดมันเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะ ดูดิ แบบมินิมอลมากๆอ่ะ เดี๋ยวยังไงไปฟังข้อมูลจากผู้ผลิตกันต่อเลย เครื่องกรองน้ำระบบ ยู เอฟ จาก Philips Water รุ่น AUT หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง มีความละเอียดในการกรองถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน ทำให้มีอัตราการกำจัดของแบคทีเรียสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และคลอรีนตกค้างสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ สองจุดห้า ลิตรต่อนาที ไส้กรองก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะคะจะเป็น ซี พี Composite ตัวนี้เนี่ยจะช่วยดักจับอนุภาพขนาดใหญ่ เช่นสนิมทราย หนอนแดง และคลอลอย แต่เท่านั้นยังไม่พอ ตัวนี้ยังช่วยดูดซับคลอรีน สีกลิ่น และสารมลพิษอินทรีย์อีกด้วย ต่อมาก็คือ ยู เอฟ Ultra Filtration Membrane ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกรองฝุ่นละอองแบคทีเรีย และจุลินทรีย์เป็นต้น และตัวสุดท้ายก็คือ ซี บี ที่จะช่วยปรับปรุงรสชาติน้ำให้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวต่อมาไปดูวิธีการติดตั้งกันเลย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตัวแรกกันค่ะ ตัวนี้เป็นหัวสามทาง ทางนึงเนี่ยให้เราไปใส่กับท่อน้ำ ส่วนอีกทางนึงให้เราท่อน้ำดีมาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วทางสุดท้ายตัวเล็กๆตัวนี้นะ ให้เราเนี่ยหมุนแหวนเขาออกมาก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นำแหวนมาใส่กับท่อยางที่เขาให้มา แล้วก็นำตัวท่อยางเนี่ยเข้าไปเสียบไว้กับตัวหัวสามทางตัวนี้ค่ะ แล้วก็ขันเกลียวให้แน่น เวลาติดตั้งออกมาหน้างานจริงก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีรูอยู่สองรู ซึ่งสองรูนี้มันถูกปิดไว้นะทุกคน เราจำเป็นจะต้องกดตัวสีเทาตรงนี้นะคะ แล้วค่อยดึงตัวหัวปิดออก ทั้งสองอันเลยนะคะ ถึงจะพร้อมใช้งาน ต่อมาหลังจากที่เราถอดหัวปิดออกแล้วนะ ให้เรานำสายยางเนี่ยมาต่อเข้ากับทั้งสองช่องค่ะ ช่องหนึ่งจะเป็นน้ำเข้ากับช่องหนึ่งจะเป็นน้ำออกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าสายยางจะหลุดง่ายนะคะ เพราะตัวนี้เป็นระบบล็อก ถ้าเพื่อนๆไม่ดันตัวสีเทาลงไปนะคะ ก็จะไม่สามารถถอดสายได้ แต่ถ้าใครยังเป็นกังวล ในชุดเขาก็ยังมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆแบบนี้มาให้นะคะ ให้เพื่อนๆไปหยิบตัวสีฟ้าขึ้นมา แล้วก็เอามาเสียบระหว่างช่องสีเทาตรงนี้ค่ะทำให้ตัวสีเทาเนี่ยไม่สามารถถูกดันลงไปได้นะคะ ส่วนตัวหัวก๊อกที่แถมมากับในกล่องอย่างที่โบบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าอันนี้เป็นแบบไร้สารตะกั่ว ซึ่งตัวนี้โบจะไม่ได้ไปติดตั้งที่อ่างของโบนะทุกคน เนื่องจากว่าโบมีหัวก๊อกอันเก่าอยู่แล้ว โบจะใช้หัวก๊อกอันเก่าไปก่อน แต่อันนี้เนี่ยโบเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเวลาติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยจะหน้าตาประมาณไหน ส่วนตัวสุดท้ายที่หน้าตาเหมือนดัมเบลอันเล็กๆนี้เพื่อนๆสามารถใส่เข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องหมุนอะไรทั้งนั้น แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เอาสายยางมาต่อแค่นี้ก็เสร็จแล้ว และสำหรับใครที่ต้องการติดก๊อกไว้ที่กำแพงในชุดเขาก็มีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะ หลังจากที่โบติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ โบก็รู้สึกว่าตัวนี้ติดตั้งง่ายมากๆ คือพื้นที่เขาก็ใช้น้อยสุดๆเลยนะ โบจะวางตรงไหนก็สะดวกไปหมด ส่วนวิธีการเปลี่ยนไส้กรองรุ่นนี้จะเป็นการเปลี่ยนแบบแนวนอนทำให้สะดวกต่อการเปลี่ยน ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าด้านหนึ่งจะมีตัวล็อกไว้นะคะ ถ้าเราหมุนมาทางนี้หมายความว่าไส้กรองของเราเนี่ยล็อกแน่นอยู่กับที่สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเราบิดไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นการคลายออกค่ะ พอเราบิดเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถดึงไส้กรองออกมาได้เลย ส่วนตอนเปลี่ยนกลับเข้าไปนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะทำไม่ถูกด้าน เพราะว่าถ้าเราทำไม่ถูกเนี่ย เราก็แค่หมุนไปเรื่อยๆสักนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆจะเห็นว่าพอมันถูกล็อกเนี่ยตัวไส้กรองเนี่ยจะโผล่ออกมาแค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปนิดนึงค่ะ แล้วก็บิด และอย่าลืมบิดกลับมาให้ตรงตำแหน่งกับตัวล็อกด้วยนะคะ เพียงเท่านี้การเปลี่ยนไส้กรองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอายุการใช้งานของกรองแต่ละตัว แบรนด์ผู้ผลิตแนะนำว่าถ้าเป็นตัว ซี พี ควรเปลี่ยนทุก หกถึงสิบสอง เดือน ตัว ยู เอฟ ควรเปลี่ยนทุก สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือน ส่วนตัว ซี บี ควรเปลี่ยนทุก หกถึงสิบสอง เดือน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การเปลี่ยนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำและความถี่ของการใช้งานของเราด้วยนะ พอดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจจังเลย โบคำนวณค่าใช้จ่ายให้ดูหน่อยได้ไหม คือเอาตรงๆนะว่าโบขอไม่คำนวณละกันทุกคน แต่ให้เพื่อนๆดูในรูปนี้เลย เพราะว่าทาง Philips Water เนี่ยเขาคำนวณค่าใช้จ่าย สอง ปี สี่ ปีมาให้แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการคำนวณอันนี้ก็จะเป็นค่าคำนวณโดยประมาณนะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านมีการใช้น้ำที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาสรุปจุดเด่นของรุ่น AUT หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง กัน โดยส่วนตัวโบมองว่ารุ่นนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัด ไม่ต้องเดินไฟ ไม่ต้องต่อท่อน้ำทิ้ง ทำให้สะดวกต่อการติดตั้งและก็จัดวาง ที่สำคัญมีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะคะ สามารถวางโชว์ได้เลย ซึ่งก็น่าจะเหมาะกับบ้านร้านคอนโดในเขตประปาดื่มได้นะคะ ที่ต้องการน้ำสะอาดมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าใครสนใจเครื่องกรองน้ำระบบ UF ตัวนี้นะ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใน description โบได้เลย โบทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว ส่วนในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย